วันนี้เปิดมูจิ
ครับ
One Bangkok ค่ะเป็นไงบ้างเห็นบรรยากาศแล้วใหญ่โต
อ
ใหญ่มากกว้าง่
มโหฬาร
า
มาก
ที่นี่เป็น Muji Concept Store ครับผมซึ่งอยู่ที่
ครับ
One Bangkok แล้วเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่
มีสินค้ากว่ากี่รายการครับ
ห้าพัน รายการค่ะ อะไรที่ทุกคนตามหากันอยู่มีข้างในเลยนะคะ
อืมใหญ่มากใหญ่มากจริงๆครับผม
ลองเข้าไปดูกันได้ แล้วเขาก็บอกว่าจะเป็นสถานที่เอาไว้ hang out สถานที่ใหม่ของกรุงเทพเลยค่ะ ที่แบบว่าเหมาะทุกวัยนะคะ มีแน่นอน
ก็คือเดินเข้าไปที่เจอทุกอย่างที่อยากได้ใช่ไหม
เจอทุกอย่างที่อยากได้ใครใครใครที่เรียกว่าเป็นสาวกมูจิอยู่แล้วหรือว่าใครยังอาจจะไม่เคยเดินมูจินะเรียกว่ามาเดินที่เนี่ย
ใช่
ยังไงต้องมีสิ่งของที่เราต้องแบบได้กลับบ้าน
ใช่มีแน่
ใช่ไหม
เจอแน่เพราะว่าหนู
แน่นอน
หนูได้ทุกครั้งเวลาเข้าไปแล้วออกมา จะมีถุงมูจิตลอด
ใช่
อะไรที่แบบมาทุกครั้งแบบพลาดไม่ได้เลยต้องหิ้วกลับบ้าน
เสื้อผ้าหล่อๆแน่นอน
ปากกา
ดินสอปากกา ดินสอกดไซส์ดินสอขนมอันโอ้ทุกอย่าง
ขนม
อเล็กล่ะ
ชอบ
แล้วก็พวกเครื่องครัวครับผมพวกเครื่องครัวพวกพวกขนมก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็หมอนเหมือนอะไรเงี้ยเรียกว่าเรียกว่าใครที่เป็นสาวกมูจิต้องมีหมอนมูจิ
โบก็มี
แน่นอนเนาะ
มีแล้วหลายใบด้วย
แสดงว่าถ้าเกิดจะมีเรือนหอคือมาซื้อที่นี่ได้ถูกไหม
อ่
เออก็ก็ได
ไม่ภาพรวมหมายถึง
า
้ก็ได
ภาพรวมภาพ้รวมเขาจะอยู่ได้ไง
สำหรับใครที่กำลังจะเป็นเป็นฝั่งเป็นฝานะคะ
ใช่
ก็สามารถเข้ามาช็อปกันได้นะคะที่มูจิ
ใครที่กำลังแต่งบงแต่งบ้านอะไรอย่างงี้
ใช่ตกแต่งบ้าน ค่ะ
อ่า
แล้วเวลามามาด้วยกันบ่อยไหมคะ
มาด้วยกันบ่อยครับผม
เข้าทุกครั้งเลย
อืม
เพราะสาขาเนี้ยน่าจะต้องได้มาหลายรอบกว้างมาก
ใช่ใช่ใช่อยู่ใจกลางเมืองเลยด้วย
อ่า อ่าเขาของดีเยอะเนาะงั้นน่ะแบบที่เข้ามาได้เจอของดีเต็มไปหมด
ใช่ครับผม เรียนเชิญครับผมที่ Muji Concept Store One Bangkok ครับผม
สาขา ใช่
วันนี้ช็อปได้แล้ววันแรก
วันนี้วันแรกเลยห้าโมงครึ่งจะเป็น Soft Opening แล้วพรุ่งนี้จะเป็นงาน Grand Opening ของเขาครับผม
นี่คืออีเวนต์คู่ครั้งแรก
ในรอบกี่เดือน
ในรอบรู้จักกันมาเลย
ในที่เราที่รู้จักกันมา
รู้จักกันมาด้วยเหรอ
ครั้งแรกเลย
จริง
นี่เป็นครั้งแรกใน
ที่สัมภาษณ์คู่
ในความสัมพันธ์ของ
นะคะ
โอ้โห
เรา ที่ได้มายืนได้มายืนสัมภาษณ์ด้วยกันครั้งแรก
อ่าเป็นยังไงบ้างครับมา
จริง
คนคนเพิ่งรู้ว่าเรารับงาน
ถึง เออ
<laughs> คนเพิ่งรู้ว่าเราคบกันด้วยหรือเปล่า
โอ้ยไม่สิ
อ๋อ
<laughs> อืมครับผม
ก็สนุกดีค่ะสนุกดีไม่เหงาดี
อ่ะ ไม่เหงา
ความความสัมพันธ์เรา
อีเวนต์คู่ครั้งแรก
feel แบบนักรบเนาะ
นักรบอืมนักรบคือ
ตีกันทุกสิบนาที
อ๋ออ๋อไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันเหรอ
คนละ
<laughs>
จริงๆจริงๆเตรียมกันมาไงบ้างกับงานคู่ครั้งนี้แล้วก็แบบ
อ่า มี brief กันไหมมี brief กันไหม
เออถูกจับตามองแน่
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษอะ
ใช่เตรียมใจมารักกันจุก
ๆโอ้ย มารักกันที่นี่เลยเหรอคะ
ก็รักกันทุกที่อะครับ
<laughs>
จริงๆงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมทำไมงานนี้เป็นงานแรกที่แบบว่า
อะไรอ่ะ
เมื่อก่อนอะติดต่อมาเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าเราไม่มีคิวที่แบบ match ตรงกันได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยแบบพร้อมละตรงกันสักที
ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรถ่ายเนาะ
ใช่ใช่
ก็เลยก็เลยแบบรับงานได้ครับผม
หลังจากนี้ก็ยินดีรับงานคู่ตลอด
ได้นะ
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีอีก
มีแน่เจอแน่
อ่าเจอแล้ว
สนุกละคราวนี้
การการทำงานด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างครับเวลาแบบ
<laughs>
ต้องออกงานเออต้องออกงานด้วยกันแบบ
สำหรับพี่มันก็สำหรับพี่นะอันนี้สำหรับพี่นะก็รู้สึกมันมันสบายใจอ่ะเราเราอุ่นใจเพราะเหมือนกับว่าเรามี buddy ที่แบบเราไปทำงานด้วยแล้วเรารู้ว่าคนเนี้ยจะจะคอย
จะคอยเป็น
support ซึ่งกันและกันแล้วก็ตีตีตีกันบ้างตามโอกาส
อ่า
เป็นพลังบวกเชิงลบที่ช่วยกัน
<laughs> พลังบวกแบบบวก
บวกแบบตีมัน
แล้วโบล่ะคะเป็นไงบ้างเวลาทำงานกับอาเล็ก
ก็สบายค่ะพี่เล็กเขาเป็นคนสมองดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องสคงสคริปต์เราก็ปล่อยจอยถ้าเราลืมตรงไหนเขาก็จะแบบจุ๊บให้เราได้เลย
สบายใจ อ่า
แต่ถ้าเราคนเดียวอ่ะอาจจะกลัวว่าแบบพูดครบไหมนะหรือว่าอะไรยังไงนี้ก็จะมีเขาคอย support
เขินกันไหมเออไม่ขอคุยละเขินกันไหมเวลาออกงานคู่แบบเออหลายคนจ้องอะไรแบบเนี้ย
กราบ เขิน
คือจริงๆก็เขินเมื่อกี้ตอนขึ้นเวทีตอนแรกอ่ะพี่ก็ลืมตัวนึกว่าเอามาออกอีเวนต์เฉยๆแล้วก็เอ๊ะอุ้ยเฮ้ยพี่บีเนี่ยจริง่
ใช แบบเอ้ยงานคู่เอ้ยเอ้ยงานแรกเลยนี่หว่าเราก็พูดออกมาแล้วก็ตอนสัมภาษณ์ก็มีแบบเผลอหลุดแบบพี่เล็กอ่ะเรียกสรรพนามอีกอันนึงมาเรียกน้องโบอ่ะ
ๆเรียกสรรพนามเออก็ไม่ เออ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 โอเค
น่ารักก็จีบกันให้พวกเราดูบนเวที
ใช่ บ้านั่นธรรมชาติไม่เรียกว่าจีบกัน
ใช่ปกติแล้วก็เป็นอย่างนี้
ไอ้
ปกติก็เป็นงี้
แสดงว่าแสดงว่าหวานตลอดถูกไหม
ปกติทำตัวไม่ถูกเลยค่ะแบบ
เออ
ว้าว
จริงๆตอนนี้ทำตัวไม่ถูกอ่ะแปลกๆอ่ะ
จริงๆ จริงๆพอเป็นงานคู่มันมีเงื่อนไขเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีฮะนี่ก็เหมือนมาออกอีเวนต์ปกติ
หรือว่าแบบ
คือว่างเลย
เน้นติดต่อมาก่อน
อ๋อ
เกลียดเกลียดเหรอเออลองดูลองทักมาดู
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
อยู่ด้วยกันตลกดี
ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรใช่ไหมว่าแบบถ้าเป็นงานคู่แบบนี้เราจะไม่เอาแบบนี้เราไม่ไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องดูความเหมาะสมแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เราพวกเราไม่ได้เรื่องเยอะอะฮะเราก็เราก็ยินดีจะออกงานด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่นะใช่ ใช่
ก็ทำงานด้วยกันก็สนุกดี
สนุกดีค่ะก็เอาไว้ให้พวกพี่มาอมยิ้มเบะปากกันเล่นๆดีกว่า
ยืนเบะปากเลย
เยอะด้วยมีมีเยอะด้วยเมื่อกี้
อ่า
มีเหรอเห็นเหรอ
อย่าเพิ่ง
เห็นเหรอ
เออเนี่ยตอนเนี้ย
เรทน่ารักไหมงานคู่
น่ารักค่ะราคาเข้าใจได้
น่ารัก
อ่
อ๋อ
ตามแล้วก็ทำเกินงานด้วย
า อ่า
ใช่
เมื่อกี้เขามีสคริปต์ให้เราพูดเราก็พูดไปเรื่อยแล้วนะแล้วก็ค่อยวกกลับมาตรงประเด็นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
แต่ประจำไหมคะหรือว่าแบบต้อง
ก็ช่วยช่วยกันเออแต่พี่เล็กช่วยหนูเยอะมาก
ยังไง
ต้องนัดกันแล้วว่าเธอต้องช่วยกันเสิร์ฟนะในส่วนนี้
มันมันงานคู่อ่ะมันก็ต้องช่วยกันอ่ะ
ใช่แล้วก็ใช้คำว่าพวกเราเก่งกันอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเอองานที่จะจ้างเราต่อไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
อ่า โอเคไม่แผ่วเลยโอเค
ก็เป็นคู่รักที่เก่งมากๆใช่ไหม
ใช่เป็นเออเออใช้คำนี้ก็ได้นะเป็นคู่รักที่เก่งมากๆทำงานเก่งทั้งคู่
อ่า
พี่หนูไม่อยากเป็นแบบพี่แล้วหนูอายคนอ่ะ
อายคนอายคนเหรอ
อายคนแล้ว
อ่าอ่า
อ่ะเพื่อนเพื่อนซีเราอ่ะเขาแต่งเขาคุกเข่าขอกันแต่งงานแล้วนะเจมส์
เอานะอ่า
อืม
เจีย
ครับผม
คู่เรายังไงคะต่อไปคู่ต่อไปเลยไหม
ลุ้นได้ไหมลุ้นได้ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งคุกเข่าตอนนี้อย่าเพิ่งคุกเข่าตอนนี้
มองหน้าทำไม
อย่าพึ่ง
ไม่รีบไม่รีบ
อย่าพึ่งแทงเข่า
อย่าเพิ่งแทงเขาไม่เอาค่ะไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ยังยังไม่คุกเข่าช่วงนี้ช่วงนี้แทงเข่าเน้นแทงเข่า
ในแทงเขาใช่เพราะว่าความสัมพันธ์แบบนักรบ
อ๋อ อ๋อตีกันอย่างเงี้ย
เน้นตบตี
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดศึกมันสงบแล้วก็จะคือจะมีการรักกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
มันก็
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจมส์จีครับ
เออ
ด้วยที่
อันนี้เขาเรื่องอะไร
จริงๆคือยินดีมากเห็นแล้วกรี๊ดเลยเพราะว่า
แต่ดี
อ่า
พวกเราไม่รู้
จริงดีจริง
พวกเราไม่รู้ว่าเขาจะมีการแบบคุกเข่ากันเกิดขึ้น
คือหนูอะเคยถามพี่เจว่าเมื่อไหร่เขาบอกว่าก็ใกล้แล้วแหละใกล้เราก็นึกว่าแบบอีกสองปีใกล้ของเขาอะไรอีกปีนึงแบบหุ้ยคุกเข่าไปแล้วเพื่อนเราก็ไปแซวพี่โฟแบบว้ายร้องไห้เลยอะไรเงี้ย
ถนัดซ้ายด้วยช่วงนี้โฟมอ่ะ
อ่ายกบ่อยๆยกบ่อยๆเออ
เออ
เฮ้ยอะไร
อะไรโบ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 ถนัดไหม
ไม่ทำท่าพี่โฟทำท่าพี่โฟ
อ๋อ
ถนัดซ้ายไหมช่วงนี้แบบจับถนัดซ้ายไหม
ยกบ่อยๆไหมโบ
ถนัดมาตลอด
ก็มีบ้างแบบแต่มันยกค่อนค่อนข้างยกยากนิดนึงมันไม่มีอะไรรั้งแบบให้แบบดึงขึ้น
อ่า ไม่มีอะไร
มันต้องมีแล้วแหละ
เนี่ย เออ
ไอ้ต้องบอกใครอ่ะ
ไม่ ไม่รีบหรือว่าอะไร
ดี
อย่าเพิ่งนะ
เอ้ย
เออ
อืม
อันนี้ขอร้องอันนี้คือขอร้องไว้ใช่ไหมโบ
ไม่รู้อ่ะทำตัวไม่ถูกอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
เขิน
อ่า
แล้วอเล็กอะคะ
พี่เรียกว่าไงดีครับแบบนี้ร้อนๆไหมคะ
จะบ้าตาย
ร้อนไหมร้อนไหม
เราก็มีคิดไปแล้วแหละครับผมแต่ว่าก็
คิดอะไร
นี่ไงในกระเป๋า
อะไร
ที่อะไร
ไม่เราเราเราเป็นคนวางวาง
เสียงซอฟอ๋อได้ค่ะ
วางแผนอยู่แล้วแล้วก็วางแผนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
คิดอะไร อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
อะ
ฮะ
อ๋อ
หนูขอขึ้นเลขสามก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะ
ซึ่งอีกกี่ปีคะ
อย่าไปบอกสิเดี๋ยวคนเขาเราไป
เขาก็ไปนับกันนะเออ
ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองป่ะ
โอ้ยโอ้โห
ยังก็ก็ก็มีคิดคิดไว้ครับผมแต่ว่าก็ก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
จริงๆเราปรึกษาเรื่องนี้กันไหมพี่
ก็มีคุยบ้างอยู่แล้วเนาะ
หนูชอบคุยเรื่องอนาคตค่ะมันสนุกดี
ใช่ เรียกว่าเรียกว่าคนที่คบกันแล้วแบบเราจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ต้องมีคุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วทำไมทำไม
แล้วแล้วคุยกัน
รู้สึกชนะจังเลยอ่ะ
ชนะอะไร
อ่า โบเป็นไง คะผู้ชายเขามาคุยเรื่องอนาคตกับเราในฐานะผู้หญิงเอง
เวลาถามโบทำไมเขามีจริตจะก้านแบบน้ำเสียงสำเนียงอะ
เอาเพราะเขาเป็นคนแบบนี้ไง
ไม่ก็หนูว่าโอเคอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนชอบคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเนาะว่าอ่าเวนี้จะตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงกันก็
หาตรงกลาง
หาตรงกลางให้เจอถ้าไม่เจอก็
ก็เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
เปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเรื่อง <laughs> ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย หนูก็นั่นแหละค่ะ ก็ดีน่ารักดี
โบชอบ moment โรแมนติกไหมคะ
ชอบอยู่แล้ว
ถ้า
ชอบ
เขาเขามีให้บ่อยไหมคะ
บ่อย
ฮะ
ชอบ
ชอบ
แล้วแล้วมี moment แล้วถ้าเกิดจะต้องมีการแบบคุกเข่าอะไรเงี้ยมองไว้หรือยังว่าจะไปคุกเข่าที่ไหน
ช่วงนี้ถ้าคุกเข่าน่าจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่า
เพราะว่า
ปวดเข่า เขาก็เลยยังเว้นเว้นไว้อยู่ต้องรักษาตัวนิดนึง
ใช่ช่วงนี้เล่นฟิตเนสก็ชอบเล่นขาครับผมเล่นขาสคง squat อะไรให้ขามันแข็ง
เตรียมตัวไว้อย่างเงี้ยเหรอ เตรียมตัวไว้ถูกไหม
ใช่เพราะว่าอนาคตอยากอยากตอนตอนแก่ตัวไปอยากเดินได้อยากเดินแบบแข็งแรงว่องไว
เอาอยากเดินได้
ขอจริงจังหน่อย
เออ
ก็เอาบอกไปคนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ่า
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่เออฉลาดฉลาด genius มาก
เพราะว่ากับกับเจมส์เจมส์พูดแบบประมาณนี้แหละว่าแบบยังยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกอะไรประมาณนี้
แต่ก็ปุบปับเลย
สักพักปุ๊บเลย
ปุ๊บปั๊บเลย
แค่
แต่คำที่พี่เจมส์พูดน่ารักนะบอกขอโทษนะที่ช้า
เออ ไม่รอ
อะไรเงี้ย
อ่ะเตรียมเตรียมต้องมีการคิดบทไหมคะตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอโทษเนาะ
ขอโทษนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอโทษนะ
ขอโทษอะไรดี
โทษอะไรดี
ขอโทษอะไรดี
พี่ปวดเข่า
พี่ปวดท้องพี่ไม่พี่ไม่
พี่ไม่ทุกข์ได้ไหม
พี่ปวดท้อง
เดี๋ยว ผมขาแข็งแรงดีทุกอย่างแก้ข่าวก่อนแต่ว่า
อ่า
แซวแซวแซวเล่นแซวเล่น
ร่างกายผมแข็งแรงดีทุกอย่างนะครับผม่
ใช แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เอออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบไม่อยากไม่อยาก
ก็คือรอเลขสามรอโบเลขสามเนาะ
ก็รอให้อะไรอะไรมันเออเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ พอเหมาะพอเจาะถูกต้องตามกาลเวลา
อืม มันก็เป็นจริงๆการแต่งงานมันก็เป็นแค่ part หนึ่งแหละ จริงๆมันมันก็ยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า อันนี้คิดแบบคิดแบบเผื่ออนาคตเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันการแต่งงานมันก็คือ
ใช่ใช่
part มันก็คือมันก็คือแค่เหมือน
ไม่ไม่เราไม่ใช่อะไรนี่พูดกันเหมือนจะแต่งงานกันเลย
เออใช่
เหมือนแบบคุกเข่าขอกันแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนอนาคตจะ ลงเอยด้วยกันเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมสุดท้ายยังไง
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีแบบงานเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ลองลองติดต่องานมาก่อนเผื่อจะได้แบบ งานจะได้ยิ่งใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ก็คือขายงานตอน
เน้นเน้นออกงานคู่เยอะๆก่อน
อีเวนต์อีเวนต์ อีเวนต์ feel งานแต่งอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ให้ได้ซ้อมก่อนถูกไหม
เออดีดีอู้
ให้ได้ซ้อมก่อนให้ติดต่อมาก่อนแล้วก็ให้ได้ซ้อมก่อน
เลิศเลิศ
ครับ
อยากจะทำแบบนี้มากเลย
คืออะไรคืออะไรครับ
เอส โอ เอส ช่วยด้วย
อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วย
พูดถึงล่าสุดไปทำบุญด้วยกันทำบุญร่วมชาติงานกฐิน
กระถิ่นเหรอ
ม่วนจอยม
ม่วนจอย
ของโบ
าก
สุด
อะไปบ่อยแล้วก็จะเป็น feel แบบเต้นเอ่อหน้าหน้าฮ้านบ่อยอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นการเปิดเอ่อ
หน้าห้าน
ๆเปิดโลกเหรอ
โลกใหม่ให้พี่เล็ก
อ่าใช่คือเล็กไม่เคยไปงานคือเคยไปงานกฐินเคยไปงานบวชแต่ไม่เคยไปแบบ feel นั้นที่เขามีแบบรถแห่
อ่า
แล้วก็แล้วก็ไม่เคยไป feel ที่แบบเฮ้ยไปเขาไปเต้นหน้ารถแห่อย่างเงี้ยแต่โบเคยไปบ่อยแต่ครั้งนี้โบก็พาไปเปิดโลกก็
ใช่
ก็มันดี
เสื้อเปียก
เขาก็เต้นไม่หยุดเลยนะเขาก็
ยับเลย
เสื้อเปียกโชกนี่เต้นไม่อยู่จริงๆอืมบางที่แบบ
หัวจะระเบิดหน้าแดงร้อนแต่ก็แบบฉันได้เป็นนางฟ้าก่อนเพื่อน
เหรอ
อ๋อที่เต้นขนาดนั้นอยากเป็นนางฟ้า
ขึ้นสวรรค์ปุ้งเลย
แต่เขาบอกว่าเต้นเขาบอกว่าเต้นหน้าเต้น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 หน้ารถแห่จะ
เป็นเป็นเป็น เป็นนางฟ้า
ได้เป็นนางฟ้าหนูน่าจะเป็นคนแรกที่บินขึ้นไปเลย
อ่า
แน่นอนไม่มีใครเต้นแรงเท่าเขาอีกแล้วในงาน
แต่พี่เล็กก็ไม่เบานะคะก็โยกๆเหมือนกันนะคะ
ก็สนุกมันสนุกเพลงมันสนุกอ่ะเพลงมันสนุกก็เราเราก็แบบด้วยความที่เราไม่เคยเจอบรรยากาศนี้ด้วยเราก็แบบช่วงหลังมาพอพอ
อ่าฮะ
พออายุอายุเท่าเนี้ยเลยรู้สึกว่าเวลามันมีอะไรใหม่ๆที่ที่แบบเราไม่เคยทำอ่ะแล้วคนมีมีคนเสนอมาให้เราทำหรือว่ามีแบบคนชวนเราไปทำเราแบบช่วงนี้มักจะเอาหมด
อ่า
สนุก
อืมสนุก
แสดงว่าถ้าโบชวนอีกก็คือจะไปใช่ไหมคะ
ไปไปเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไป
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปอีกรอบนึงแล้วค่ะ ไปทางภาคเหนือเชียงใหม่
แต่ว่าทีมงานก็อาจจะเป็นรถแห่เนาะทีมงานรถแห่ไหม
เลิศเลิศ
รถแห่อีกเหรอ
ไม่แต่ฮะ
รถแห่อีกแล้วเหรอ
อะไรนะ มีมีเหมือนกัน
สอนสอนมีสอน
อันนี้อาจจะเป็นแบบอ่า feel เชียงใหม่หน่อยแบบอ่าต่อแบบตรงก็อะไรยังไงเบาๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
สอนก่อน
ไม่รู้เหรอ
ใช่แต่เขาบอกเขาจะมีนางรำมีอะไรด้วย
อ่าโอเค
ก็จะเป็นนางฟ้า
หนูจะเป็นนางฟ้าทุกงาน
นั่นก็นางฟ้า
นี่ก็นางฟ้านี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง สเต็ปสเต็ปที่เห็นพี่เล็กโดนบังคับไหมคะ
กลัวน่ากลัวน่ากลัวนะเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
อ่ะ
สเต็ปที่เห็นนะโดนบังคับไหมคะหรือว่า
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับ
เขาชวนโบเต้นด้วยพี่เล็กเต้นท่านี้สิ
อ๋อเหรอ
shuffle สิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่จริงๆแล้ว concept หรือว่าเอ่อสไตล์การเต้นหน้าฮ้านมันต้องเป็นฟรีสไตล์มันต้องไม่เป็น
อ่าฮะ
pattern pattern มันต้องแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราจะทำให้ดูตอนนี้เลย
อ่ะ
แต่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 
สัมภาษณ์นานเนาะ สัมภาษณ์นานมากไม่มีงานต่อกันเหรอ
แล้วกันแล้วกัน
สนุกสนุกสนุก
ซึ่งพี่เล็กก็ม่วนจอยเนาะม่วนจอย
จอย
สนุกครับผม
ไม่ขัดไม่ขัดโบเลยว่าจะอะไรยังไงตามใจตลอด
ไม่เลยก็
ขัดก็ไม่ได้หนูก็ไปสุดอยู่ดี
อ่า
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรอะเราเราไม่มีความจำเป็นต้องขัด
ไม่แล้วพี่เล็กก็ถามบอกว่าเอ่อในวัดเราเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ บอกว่ากันนี่แหละ มันเป็นโอกาสดีใครเขาจะมาเต้นแบบนี้ในวัดกัน
เออ เออ
งานเนี้ยแหละใส่เต็มเลยพี่อย่างเงี้ย
แจ้งเกิดนะ
แสดงว่าเราก็กลัวว่าจะจะเยอะไปใช่ไหม
คือเราเราไม่เราไม่เคยเราไม่เคยเห็นแบบนี้ก็ก็รู้เอ๊ะในวัดมันไม่ต้องสำรวมหรออะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เป็นวัฒนธรรมของของของการ แห่รถแบบนี้ก็ก็สนุกดีครับผม
ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าโบน่ารักมากถูกไหมที่ม่วนๆแบบเกิงๆลำๆ
ใช่เรา ก็น่าน่ารักจริงวันนั้นน่ารักจริงเพราะว่าเพราะว่า ในงานกฐินมันมีจะมีแขกคนอื่นด้วยเนาะแล้วเขาก็เป็นเป็นดารานำอ่ะ
อ๋อ
เป็นดาราดารานำหญิงอ่ะ
นำทางด้วย เพราะว่าขบวนไม่ยอมเดินสักที
อ่านำขบวนเหรอ
เต้นหน้าสามถอยหลังห้าอย่างเงี้ย
มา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 
โอ้มาได้แล้วมาได้แล้ว
พระพระหิว
พระจะไม่ได้ฉันแล้ว
พระหิว
เรียกว่าเวลาโบมีงานบุญที่ไหนก็จะพี่อเล็กเนี่ยจะบุญด้วยตลอด
อยากให้ไปค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่โอเคแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็สนุกด้วยแล้วก็ burn ด้วยประมาณนึงออกกำลัง กายไปด้วย
burn burn ออกกำลัง cardio cardio
เปิดโลกพี่อเล็กในการแดน
ใช่ค่ะ
ได้
แล้วเหมือนบุญทำบุญร่วมชาติด้วยเนาะเกี่ยวไหม
ก็ดีก็ด
ทำบุญี
ถือว่าจะได้เป็นคู่บุญ
ด้วยกันอะไรแบบนี้เสริมความรัก
ลองเปลี่ยนจากคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่บุญบ้าง
อ่า ไปงั้นไป
เป็นเวรเป็นกรรมด้วยกันมาเยอะละ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดียวขอเดียว
อ่า
อะไร
เออะก่อนนะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ขอขอคนเดียวขอเดียวขอย้อนกลับไปเรื่องเรื่องเกมนิดนึงมีการคุยกันหลังจากนั้นบ้างไหมครับว่าแบบเป็นยังไงบ้างหลังจากที่การเตรียมของเจมเอง
มีการจัดการไหม
อ๋อเจมเจมก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวว่าเตรียมตัวให้เตรียมตัวไปงาน
ใช่ แต่ยังไม่รู้ธีมรู้อะไรเนาะรู้แค่จะจะเริ่มแล้ว
ใช่
ตัดชุดแล้ว
ยัง
ยัง
ก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวคร่าวๆไว้เนาะ
<laughs> ยังไม่รู้ ใช่ค่ะมาถามว่าว่างไหมแค่นั้น
อืมก็เตรียมตัวแหละยังไงก็ก็รอติดตามจากเจมส์และโฟ
ครับ
กัน
เป็นเรื่องที่เรา
โอ้เรื่อง
เรื่อง feedback ตอนจบของเรื่องของเราเธอเรื่องแบบ
เอ่อละครการแต่ง makeup
การแต่งหน้า makeup ตอนแก่
เออ
เออบางคนก็มีมีคอมเมนต์ว่ามันไม่สมจริงอะมันแก่แบบอะไรแบบเนี้ยค่ะเราได้เห็นบ้างไหมคอนโด
เห็นเห็นหมดเลยนี่ยังนั่งหัวเราะเลยตอนดูยังนั่งหัวเราะเลย
รอ
ก็ feel วันไหลพระประแดงดีค่ะ
อ่า
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันคือการแต่ง makeup เนาะด้วยแสงด้วยอะไรด้วยนะตอนนั้นอ่ะมันก็เหมือนแหละ
เออ
มันเป็นมันคือการแสดงอะค่ะถ้าจะให้เหมือนจริงน่าจะต้องแบบใช้ตัวเอ่อแสดงที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเราอยากจะให้คง character ที่แบบเป็นเราให้หมดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะออกมาเป็นแบบนั้นหนูว่ามันก็น่ารักดีเพราะว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป
เออ
ใช่ เห็นไหมทุกคนก็พูดถึงอ่าวันไหลพระประแดงบ้างอ่าบ๊วยเค็มบ้าง
โบยเข็ม
หรือว่าอะไรนะ มีมีเยอะเลยสนุกดีหนูก็อ่านแล้วก็เออ อย่างน้อยก็มีคนคิดเหมือนเรา
เออ ตอนแสดงว่าตอนแต่งเราก็รู้สึกว่าแบบมันได้แล้วใช่ไหมก็คือต้องแก่แบบนี้แหละต้องแบบนี้แหละถูกไหมคะ
ก็ประมาณนี้นะถ้าหนูแก่หนูก็คงไม่ไม่เหี่ยวไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าสวย
อ๋อประเด็นคืออยู่ตรงนี้
ใช่เราต้องเราจะแก่ทั้งทีก็เป็น feel นั้นแหละนั่นแหละหนูอยากพวกเราอยากจะเป็นตำนานนะคะ
อ่า
ใช่
พี่เล็กพี่เล็กโอเคเนาะโอเคเนาะ
อะไรนะ
นั่งอยู่ด้วยกัน
โอเคสวยนั่งอยู่ด้วยกัน
สวย
ไหลโยกไปด้วยกัน
เอาหมายความว่าตอนจบก็คือนั่งดูด้วยกัน
นั่งดูด้วยกันอยู่ค่ะ feel ติ่งหิมะบ้าง feel นั่นแหละค่ะวันไหลพระประแดงน่าจะเหมาะสุด
แสดงว่าคอมเมนต์ไม่ได้ทำให้โบรู้สึกแบบเครียดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมนอย
อ่า
น่ารักดีน่ารักดีเพราะว่าตอนถ่ายก็นั่งหัวเราะกันอยู่กับพี่เจมส์ น่ารักดีค่ะน่ารัก
จริงๆอะไรก็มันจะมองว่าแก่ก็แก่จริงนะแต่ว่าแต่ว่ามันแค่แบบอาจจะมีแบบบางบางบางมุมที่อาจจะทำให้รู้สึกว่ามัน
ก็แก่ อืมมันเหมือนอยู่วันไหลพระประแดงจริงๆอะไรเงี้ย
มัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูปหน่อย มองตรงเลยค่ะมองตรงก่อน
สอบไม่ไหว
เป็นไรพี่
เป็นงูฉก
งูฉกเหรอ
ต้องออกงานคู่บ่อย
ลาล่าลาล่า
ไปตกลงกันก่อนไหม
อะไรอย่างงี้
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
น้อยเนาะ
เรามองกล้องเดียวกันบ้างไหมเนี่ย
เสร็จแล้วฝั่งนี้นะเสร็จแล้วฝั่งนี้
เดี๋ยวขอภาพนิ่งเข้าฝั่งนี้ค่ะ
ขอเมื่อกี้หน่อยขออีกทีโอเคตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
อย่าหัว
ก่อนนะตรงนี้นะหนึ่งสอง
อ่ะกล้องนี้ต่อนะคะ อ่ะกล้องนี้ต่อนะคะ กล้องนี้ต่อนะคะโอเคค่ะ
อยากได้บ้าง
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ใครอยากได้โบเดี่ยวไหม
ขอขอขอลูกดาวขอขอลูกดาว
หัวใจ
เออเออ feel ไหน feel ไหนอะไรยังไง
หัวใจได้ไหมได้ไหมได้ไหม
สไตล์ไหน
อ่ะสองคนขอทางนี้หน่อย
ขอรูปนกหน่อยรูปนก
ดาวเสาร์ดาวเสาร์
เอาหมาด้วยไหม
รูปหมารูปหมา รูปแมวรูป
ขอทางนี้หน่อยนะ หนึ่งสอง อีกนะคะ อีกรูปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณไหม